ดวงประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเส้นทางของ Wheel of Fortune เส้นทางของ The Sun นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก การพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทอง การที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนมากๆ มีโชคลาภมหาศาลที่จะพลิกเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางและก็โชคลาภโอกาสต่างๆ มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภโอกาส จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ดวงประจำวันที่ สิบหก สุดยอดมากนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จความสมหวังความร่ำรวย ดีเยี่ยมนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันเลยนะครับ เป็น Wheel of Fortune โชคลาภมหาศาล โอกาสมาแรงมากสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆ ที่จะพลิกชีวิตได้ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไม่ดี หรือสถานการณ์วิกฤตให้เป็นโอกาสทองแบบโอกาสทองฝังเพชรได้เลยนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงจุดเด่นสูง สูงมากๆนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่จะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินแล้วก็การดำเนินชีวิตโชคลาภมหาศาลเริ่มที่จะหมุนเข้ามาครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สองสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เป็นเจ็ด ไม้เท้านะครับ เรื่องของการงานมีโอกาสดีในเส้นทางของการแข่งขัน การประมูลงาน การสมัครงาน การสัมภาษณ์ หรือว่ามีการคัดเลือกกฎเกณฑ์ กติกา และมีโอกาสที่จะได้รับผลที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น The Sun เป็นดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เป็นดวงของคนที่จะมีชื่อเสียงมีอำนาจมีบารมีมีความรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าการดำเนินชีวิตเป็นดวงของคนที่จะมีความสำเร็จที่ โดดเด่นขึ้นมามากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นสาม ถ้วยนะครับมีความสำเร็จมีโชคลาภมีงานเลี้ยงมีความสมบูรณ์และก็โอกาสดีเยี่ยมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงดีเยี่ยมดวงมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมีความมั่นคงมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินวิถีชีวิตทั้งหลายทั้งปวงด้วยโชคลาภโอกาสดีมากๆที่จะได้รับเงินจำนวนมากทีเดียวนะครับและก็มีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีมีกิจกรรมดีๆมีคนมาร่วมงาน มีคนมาแสดงความชื่นชมยินดีในความสำเร็จของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์จำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน จันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงเด่นในเรื่องของการงาน แต่ว่านะครับมีเรื่องที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชาไม้เท้าเรื่องของการงานจะโดดเด่น ไม่ว่าเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การค้าขายการติดต่องานจะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจ หรือว่าท่านที่ต้องการความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของหน้าที่การงานก็มีโอกาสที่จะได้รับผลดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นห้าดาบนะครับ ห้าดาบคือเรื่องที่ควรระวัง ปัญหาบางอย่างบางส่วนอาจจะมาจากคนบางคนที่มาทำให้ท่านเกิดข้อผิดพลาดเกิดการเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินหรืออาจจะเสียชื่อเสียงด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับเป็น สามดาบนะครับสามดาบก็เป็นเรื่องที่ควรระวังเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ติดต่องานหรือว่าจะทำอะไรควรให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับและก็ระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางทิศทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น แปดถ้วยนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินรวมทั้งโอกาสใหม่ๆก้าวผ่านอุปสรรคก้าวผ่านปัญหาแล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้รับความสมหวังมีโชคลาภนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงของการงานโดดเด่นมากไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จนะครับแต่ยังมีเรื่องที่ควรระวังคือความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาจากคนบางคนที่เข้ามาทำให้เกิดขึ้นนะครับก็ฝากกันไว้ว่าควรระมัดระวัง วันนี้นะครับมีโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสดีที่จะผ่านอุปสรรคมีโอกาสดีในการที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้นก้าวพ้นจากปัญหาพบกับความสำเร็จสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้โลกใบใหม่สดใสกว่าเดิมนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีการพลิกวิกฤตได้แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง ชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันเลยนะครับคือ The World The World คือโอกาสดีสำหรับชาววันอังคารนะครับจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆพบกับโอกาสใหม่ๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินรวมทั้งเรื่องของความรักนะครับคือท่านอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องต้องแก้ไขแต่ว่าที่สุดแล้วท่านจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้มีความเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ดีด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็น ราชินีพระจันทร์นะครับนี่เป็นเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของการสื่อสารเรื่องที่ควรระวังควบคู่กันไปในตัวด้วยนะครับ สุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับวันนี้ท่านทำงานท่ามกลางคนเยอะๆจะโดดเด่นเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆก็ตามการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ งานเพื่อความบันเทิงดนตรีศิลปะหรือไม่ก็งานภาคกลางคืนโดดเด่นมากๆนะครับท่านจะสร้างงานได้มีความมั่นคงมีรายได้มีการเงินที่ดีมากแต่เวลาที่ท่านอยู่คนเดียวก็อาจจะมีปัญหาความเครียดความกังวลหรือไม่ก็อาจจะยังไม่มีความสมหวังในเรื่องของความรักนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารครับเป็น Hermit นะครับเป็นดวงของแสงสว่างที่จะส่องเข้ามา ให้ชาววันอังคาร ผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นอุเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็เจอได้รับสิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้นกว่าเดิมสร้างบุญสร้างกุศลผลบุญนั้นจะส่งให้ท่านได้รับโอกาสใหม่ๆผ่านพ้นอุปสรรคได้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนให้ได้พบแสงสว่างที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นหก ไม้เท้านะครับโอกาสดีนะครับมีแนวโน้มที่จะได้รับผลสำเร็จในสิ่งที่รอคอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องอื่นๆที่จะส่งให้ชีวิตดีขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้ดวงมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนส่งเสริมให้ได้พบแสงสว่างดวงของคนที่จะผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาได้ดวงของคนที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆรวมทั้งเรื่องของโชคลาภสิ่งดีๆด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับคนที่เกิดใน วัน พุธนะครับวันนี้มีโอกาสมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันนะครับคือเรื่องของราชินีถ้วยนะครับราชินีถ้วยคืองานที่ดีการเงินที่ดีมีความพร้อมมีความสมบูรณ์แต่ว่าภายในจิตใจอาจจะยังไม่สมบูรณ์ไม่มีความมั่นคงกำลังรอคอยเกี่ยวกับคนรักเกี่ยวกับความรักหรือว่าสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจในช่วงนี้ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น Temperance นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น มีเรื่องของการงานการเงินความรักค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นสำหรับคนที่เจออุปสรรคสำหรับคนที่เจอปัญหาก็จะมีการคลี่คลายมีงานมีเงินมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน พุธครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือการเดินทางการเดินหน้าสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับหรือว่าการดำเนินชีวิตบางคนก็มีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานด้วยในช่วงนี้เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นราชินี เหรียญนะครับวันนี้มีโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภมีการเงินที่หมุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน พุธนะครับวันนี้ดวงของคนที่ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับแม้ว่าท่านอาจจะรอคอยคนรักรอคอยความรักอยู่ด้วยความรู้สึก ไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าโอกาสของท่านจะเริ่มดีขึ้นชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับโชคใหญ่ๆมีเงินก้อนโตๆเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีเรื่องต้องจัดการต้องบริหารและมีเรื่องที่ควรระวังแต่โอกาสดีในเรื่องของการเงินยังมีนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ ห้าไม้เท้าก่อนนะครับห้าไม้เท้าคือปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอาจจะอยู่ใน การติดต่อด้วยการเจรจาการตกลงซึ่งจะมีปัญหาในส่วนนี้รวมทั้งคนที่มีลูกน้องมีพนักงานก็อาจจะมีปัญหาในระดับของพนักงานลูกน้องที่มีความขัดแย้งกันด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นเจ็ดเหรียญวันนี้สถานะการเงินนะครับมีทั้งรายรับมีทั้งรายจ่ายต้องบริหารการเงินใช้จ่ายอย่างไรลงทุนอย่างไรนะครับจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นอัศวิน ถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือการเรียนรู้พัฒนาการด้วยความรอบคอบระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานใหม่การเดินหน้าต่อไปการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งการรอคอยเกี่ยวกับความรักนะครับคือต้องใจเย็นๆมีการเรียนรู้ให้รอบคอบก่อนค่อยลงมือทำนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นสี่เหรียญนะครับวันนี้การเงินยังดีมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านต้องบริหารเงินด้วยความรอบคอบเพื่อความมั่นคงต่อไปนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนที่จะต้องดูแลเรื่องของการ บริหารคนเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นนายจ้างเป็นลูกจ้างหรืออย่างไรก็ตามการติดต่อการสื่อสารการพบปะกับผู้คนก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งด้วยนะครับการเงินวันนี้ยังดีมีทั้งรายรับและรายจ่ายการบริหารจัดการด้วยความรอบคอบก็จะทำให้ท่านเกิดความมั่นคงต่อไปในเรื่องของการเงินนะครับความรักวันนี้อาจจะยังไม่ลงตัวอดทนรอคอยใจเย็นๆรวมทั้งการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆการทำงานการดำเนินกิจการใดๆก็ตามขอให้รอบคอบส่วนเรื่องของโชคลาภวันนี้มีโอกาสดีที่จะได้รับเงินนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะมีรายจ่ายต้องบริหารจัดการด้วยความระมัดระวังนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับสำหรับชาววัน ศุกร์นะครับวันนี้มีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น โอกาสใหม่ๆก็จะตามมาครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเด็กถือดาบนะครับปัญหานะครับปัญหาอยู่ที่ลูกหลานบริวารที่จะต้องสะสางเป็นพิเศษในช่วงนี้และส่วนที่เป็นเป้าหมายนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ ลงมือตั้งใจมั่นคงแล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่จุดเป้าหมายที่ดีได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองเป็นสองถ้วยนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการสื่อสารการสัมพันธ์ความเข้าใจที่ดีต่อกันความรักก็เริ่มต้นได้ดีในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็นชาริออตเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานมีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับมีการเดินทางไกลๆด้วยบางคนก็อาจจะมีการเดินทางต่างประเทศในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นสี่ ไม้เท้านะครับมีโอกาสดีนะครับโอกาสดีทั้งโชคลาภด้วยการงานด้วยการเงินความรักก็จะมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงความมุ่งมั่นการเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อการสร้างงานสร้างอาชีพการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานหรือไม่ก็อาจจะไปเพื่อศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมด้วยนะครับวันนี้ความรักเริ่มสดใสขึ้นมามีความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับและมีโอกาสที่ดีในเรื่องของโชคลาภการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ ที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้การเงินดีขึ้นมีกิจกรรมที่ต้องเจอคนเยอะๆด้วยนะครับและก็การเริ่มต้นมีรายรับมีรายได้ที่ดีส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ เก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วยคือโอกาสดี ในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพมีคนร่วมงานกันเยอะๆนะครับมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามามีความสุขมีงานเลี้ยงเพื่อ สังสรรค์หรือว่าเพื่องานด้วยก็เป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามในส่วนนี้พี่น้องชาววันเสาร์ก็ต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองกันนะครับเป็นเด็กถือ เหรียญนะครับเป็นเรื่องของการเงินที่เชื่อมโยงไปถึงลูกหลานลูกน้องบริวารด้วยนะครับคือร่วมกันสร้างร่วมกันทำแล้วก็มีกิจกรรมดีๆเข้ามาทำให้เกิดความ รู้สึกดีๆด้วยมีทั้งรายรับมีทั้งการเงินมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับเป็นราชินี ไม้เท้านะครับวันนี้การงานยังมั่นคงการติดต่องานการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะประสบผลสำเร็จไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่างานฟรีแลนซ์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นหนึ่งเหรียญนะครับวันนี้มีโอกาสดีมีโชคลาภมีการเงินหมุนเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของการงานยังมั่นคงไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์อาจจะมีกิจกรรมที่ต้องเจอคนเยอะๆไม่ว่าเพื่อการทำงานหรือว่าการสังสรรค์ใดๆก็ตามนะครับสำหรับคนที่เที่ยวเตะเฮียสังสรรค์ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับวันนี้มีโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภการเงินเริ่มมีรายรับเริ่มมีเงินหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวัน เสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักโอกาสโชคลาภวาสนาหรือว่าแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีมีความสำเร็จมั่นคงร่ำรวยรับเงินจำนวนเยอะๆนะครับโชคดีมากๆกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ